ดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะถูกฉีดยานะครับ คลิปนี้จริงๆแล้ว
อ้าว ฉีดยาก็ต้องถ่ายรูปด้วยกันเสมหะมีป่ะ
ใครจะ เสมหะเหรอครับคุณหมอ
ถ้ามีก็ซื้อ Next Fluimucil ซื้อเอาเองแล้วกันเออเออซินเอาเรื่อยๆ
มีฮะ ซื้อข้างนอกใช่ไหมครับฟูมิสิ
ที่อาจารย์ประพจน์เคยให้อ่ะ
ครับ
นะอ่ะโอเค
ครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องสั่ง
คลิปนี้ใครอยากเรียนแบบผมเรียนแบบได้เลยนะครับ โอ้ย
คลิปโชว์กล โอเวอร์แอคชั่นจริงๆ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าฉีดทำไมนะฮะ ป่วยครับ เจ็บคอไม่สบายเป็นหวัด โอเค บ๊ายบายครับ